ครับตอนนี้เราจะเข้าไปในศาลไคฟงแล้วนะครับ มีตุสิงโตหินสองตัวนะฮะใหญ่ๆอยู่ข้างหน้า นะ มีเก๋งจีนนะฮะ คนก็มากันเยอะแยะทีเดียวนะครับ ศาลเจิ้นเปาบุ้นจิ้นนะครับ สร้างเมื่อคศหนึ่งเก้าแปดสี่อยู่ที่เมืองไคฟงนะครับ ศาลไคฟงแห่งนี้นะครับสำหรับตีกลองร้องทุกข์ สำหรับคนที่มีคดีความ โดยเฉพาะคดีของท่านเฉินซื่อเหมยนะครับ ที่มาร้องทุกข์ว่า ราชบุตรเขยทอดทิ้ง คนเฝ้าประตูยังแต่งชุดเก่านะ ชุดโบราณนะชุดโบราณ
这个小门。啊，那个不是我的。
อันนี้คือเราเข้ามาข้างในแล้วนะครับของศาลไคฟง นะฮะ เราก็ได้มาเห็นศาลไคฟง
ส่วนด้านนู้นประตูประตูตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคุกจำลองนะครับ สามารถเดินวนได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านท่านเปาอยู่ตรงไหนคะ
นี่มีคุกจำลองด้วยนะครับ แล้วก็จะมี เครื่องประหารสุนัข หัวสุนัข หัวเสือหัวมังกรโชว์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หุ่นจำลองของท่านเปาบุญจิ้นกันนะครับ หัวหนาวจังเลย หนาว พูดเล่นบ้า ไม่หนาวหรอกเนี่ยฮะมีตีกลองร้องทุกข์เลยนะฮะ เดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูปฮะ เนี่ยฮะ มาตีกลองร้องทุกข์เนี่ย อันนี้ตีกลองร้องทุกข์ อันนี้ตีระฆังเออตีแบบกองเหล็กนะกองเหล็ก อันนี้ก็คือ ตัวเข้าไปนะฮะ เอามาถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง